ครับสวัสดีครับ พาชม รั้วคาวบอยสามคานครับของทีมงาน รั้วคาวบอยคูเมืองนะครับผม ครับอันนี้ติดตั้งที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ มีทั้งหมด60กว่าช่องนะครับผม60กว่าช่อง แต่ด้านหน้าติดไปปี2ปีที่แล้วนะครับผมไอตัวนี้เขาจะรื้อออกทำอาคารพาณิชย์ครับผม แต่ล้อมด้านข้าง สามคานครับ ทั้งสองฝั่ง ต่อจากอันนี้ต่อจากไอ้ รั้วคาวบอยก็จะเป็นรั้วตะข่ายนะครับผม นี้ไม่ขึ้นสนิมครับ40 ปีครับอาจจะมองเห็น มันเส้นเล็ก นี่ครับนี่ก็ฝั่งสองคาน กำลังพ่นสีเก็บงานนะครับ นี่ครับสามคานอีกฝั่งครับผม มีทั้ง รั้วคาวบอยแผ่นสำเร็จนะครับผม กำแพงสำเร็จรูปแล้วก็รั้วตะข่าย แล้วก็ คาวบอยทึบนะครับผมกำแพงกันดินนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับในเบอร์ 0967388236 นะครับผม รั้วคาวบอยรั้วตะข่ายนะครับผม หรือสอบถามมายังทางเพจ รั้วคาวบอยอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้นะครับผม หรือโทรติดต่อเบอร์ 0967388236 นะครับ สอบถามรายละเอียด กับรั้ว ต่างๆครับผม ลองไล่พ่นสีนะครับผม ฝั่งนะครับผม นี่ก็จะเป็น รั้วตะข่ายนะครับผม ต่อจากรั้วคาวบอยประมาณ400 กว่าเมตรครับเกือบ500 เมตรครับผม ครับโดยทีมงานเราติดตั้ง400-500 เมตรก็ติดตั้งภายใน2 วันครับผม นี่ครับ รั้วคาวบอยไปนู่นครับด้านหน้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ของรั้วคาวบอยคูเมือง อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ครับ สวัสดีครับผม